สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม rov นะครับผม อันนี้เป็นโหมดลงแรงนะครับ และทีมฝั่งผมก็หลุดด้วย แย่แล้ว ขอบอกว่าแย่แล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวกิลเดอร์มันต้องมาแน่เลยครับ ชุบ อ้าว ดึงพลาด สวยแล้วครับ <laughs> อื้อหือ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่นะ โอ้โห มันขวางทางเราครับ แจ็คไม่ได้ปวดเลยครับผม โอ้โห จะแย่ละ ชึบ อื้อหือ โอ้โห มาครับ มาครับ มันจบบนนะ อืม ไม่โดนใครเลย อื้อหือ โอ้เราเจอซานิครับ บายครับผม เอาเลย เอาเลย เออ เยี่ยมเยี่ยม โอ้ย อื้อหือ ไม่โดนอีกแล้ว <laughs> โห เล่นแก๊ก ไม่โดนอะไรเลยเนี่ย เป็นไปได้อย่างไรนะครับผม สาม สอง หนึ่ง เราดึงแก๊กนะ เราลองดึงดูนะ เฮ้ย นี่ โอ้โห ไปก่อนแล้ว ไปก่อน โอ้โห เกือบ <laughs> ต้องใช้ฟิกเกอร์เลยครับ
Run.
โอเค ไป ตะลึมตึมตึม ตะลึมตึมตึม อื้อหือ โอ้โห โอ้โห ดึงไม่โดนเลย เอาครับ อื้อหือ ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห เราดูด ระวังนะ โอ๊ย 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 อื้อหือ นี่ ดึงซานิดโดนครับ ตัวหนึ่งก็ยังดีนะ ท่านผู้ชมไปช่วยแล้ว อื้อหือ ไม่ได้ช่วยเลย แก๊กเรานะ <laughs> ยังไง ยังไง ไปครับ เดี๋ยวกลับบ้านกลับเมืองก่อน โอ้โห กลับไม่ได้ด้วย อื้อหือ เอาเลยครับ เอาเลย ทาต้า เยี่ยมยอด โอ้ย โอ้โห ไม่น่าเลย น่าจะป้อมแตก มาแล้วครับ แก๊กไปแล้ว ว้าว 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 ไปเล่นกลางดีกว่า ไปเล่นกลางก่อนนะครับ แล้วก็ลงล่างเลย ลงล่าง ลงล่าง ฝั่งนั้นน่าจะขึ้นบนนะ อ่า อื้อหือ ไม่ถึงครับ เฮ้ย อือหือ ทำอะไรเพื่อนเราเนี่ยฮะ เฮ้ย อือหือ <laughs> กะจะฟิกมาเท่ๆครับผม อ่า ดึงมา อือหือ สวยงาม โอ้โห แย่ละ เอาเลย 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 แทงให้ละ เออ <laughs> โอ้โห ไปเลยครับ ไปเลย แก๊กมาแล้วครับ ระเบิดฟอร์มโหดไม่โหดเลย ฟุก <laughs> โอ้ย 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 เขามาครับ เขาไม่เอาแล้วทีมเราไม่เอา โอ้กำกดผิด ไม่น่าเลยอ่ะ มา แบบนี้เราได้แน่นอนนะ อือหือ จุ๊บ อือหือ เข้าเลยครับ เข้าเลย โอ้ย ดูดครับ ดูด อู้ ดูด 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 <laughs> ยังไง ยังไง อุ้ย ดึงมาครับ โอ้โห ทีมเราไม่มีอยู่เหลืออยู่แล้ว <laughs> ถูกเก็บหมดแล้ว เอาใหม่ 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 มา โอ้โห มันบุกมาเพียบเลยครับผม ต้องไปช่วยทางทอนก่อนนะ ช้อน กลับมาลูกกลับมา อ้าว มาแล้วครับผม อือหือ โอ้โห โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห กลับก่อน กลับก่อน เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ เลือดจะหมดแล้ว <laughs> ต้องเล่น safe safe หน่อยนะ ตาเนี้ย กึบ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  อื้อหือ Dark Slayer ไบไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปช่วยไอ้สองตัวนั้นเนาะ ลงล่างแล้วกัน มอทอสไปแล้วครับ เป็นแทงที่ดีนะมอทอส อ่ะ ไป ไบร์ทเอานั่นไหม มังกรไหม อื้อหือไม่โดนครับ เอายังไง ยังไง อืมมา เจอกัน เออ เจอกันมา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อื้อหือ ดึงแล้ว ดึงหมดแล้ว มาหมดแล้ว มาหมดแล้ว อื้อหือดึง โอ้โห เอาหน่อย เอาหน่อย เออ เยี่ยม เอามาหน่อย เอามาหน่อย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เกือบครับทีมเรา <laughs> สุดยอด ไง ได้มาทุกคน เก็บเงินเก็บทองครับ เก็บเงินเก็บทอง แล้วก็ นี่นี่บูบู บูไม่มี โอเค เดี๋ยวเราขวางทางตัววีล่านะ ดึง ปัน โอ้โห ดูด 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 เรียบร้อยครับ วีล่าตายครับผม เฮ้ย อ้าว เราใบให้แล้ว เราใบให้แล้ว โอ้ย โอ้โห น่าจะกลับไม่ไหว ตายคู่ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ โอ้โห โอ้โห เอาละครับ ผมล้างซีซีให้แล้ว ดูด ฟิกเกอร์ดูด โอ้โห เฮ้ย มาครับ เกือบไปแล้วไหมล่ะ อ่า เพื่อนเอาหน่อย โห ซานิสมานี่บอกเลยว่าตาย โอ้โห มาแล้ว ซานิสมาแล้วครับผม อือหือ นี่ ไป โอเค ต้องเล่นอย่างนี้นะ เอาบงเอาบัฟมันครับ เอาบงเอาบัฟมัน ไหวเหรอ ไหวก็เอา ไหวก็มา เอาไหม ไม่เอานะ
ป้อมกลางสำคัญที่สุด
จะคิวเหรอ อ่ะ ได้ ถอยเลย โอเค แล้วก็เอา dark นะครับ เขาจะเอา dark กันได้ครับ เดี๋ยวเอาให้ มา ไม่ได้ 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 ถอย ถอย มันรู้ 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 ไหวไหมครับทุกคน
เวลาเขาตายเยอะๆไม่รวม
โอ้โห โอ้ยถอยถอยถอย
ถอยดิเพื่อน
ถอยถอย
ตายหมดนะหมดนะหมดนะบอกไว้ก่อนไม่ถอยหมดนะ
โอ้โห ถอย อื้อหือ ถอยก่อน ถอย อื้อหือ
หมดนะไม่ถอยหมดนะ
ดึงมาครับ ดึงมา ในป้อมเรา โอเค ถอยก่อน เราถอยแล้วนะ เราไม่ไหว เดี๋ยวแพ้ เราเข้าเสร็จเราก็ต้องรีบออกนะครับ
หมดนะไม่ถอยอ่ะ
ถ้าเกิดเลือดเราน้อยนะ โอเค หมดไหม หมดจ้า เก่งจ้า เก่งจ้า เก่ง เก่งจ้า หาปะปะปะ เอาบูด้วยเอาบูด้วยเอาบูเอาบู อ้าว โอ้โหดูมัน ดันมาฆ่าทีมเราดิสุดยอดจริงๆ จบจะจบยังไงเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะว่าจะจบไม่จบนะมันไม่จบอยู่แล้วอะ เดี๋ยวเราดึงมาให้นะเอาไหม อือหือมาครับ อือหือฟิกโอ้โหไม่ได้อือหือเอา โอ้โห อือหือรีล้างให้ครับล้างให้ละโอ้โหได้ไหม ได้ได้ อือหือตอนนี้แต่ละตัวทีมเราตายแล้วครับ โอ้ ตาต้าถอยมา ถอยเลยถอยเลยถอยให้หมดถอยหมด
แย่ละ คิวเยอะคิวเยอะไม่ต้องตีป้อมเพื่อน
ถอยถอยถอยไม่เอาไม่เอาไม่ด่ากันสิไม่ด่ากันไม่เอานะตีนะตีนะด่ากันเดี๋ยวตีนะ <laughs> เออเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ต้องไฟให้ชนะครับผม ดึงมาแล้วได้อดูอินนะ ถอยเลยถอยเลย เราไอ้นั่นให้อือหือ โหเราโอ้โหเราก็ไม่ไหวครับโอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> พยายามดึงให้เพื่อนๆมาฆ่านะครับผม เราขอเอานี่แป๊บนึงนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวรีบไป รอหน่อยรอหน่อยเพื่อนๆ ตาต้าไหวเปล่า เออเยี่ยมมากมังกรตีผมมังกรตีผมอืมเยี่ยมมากโอ้โหมอทอสตายนะครับ
ไม่ตามมาวะ
น้องเราต้องไปช่วยไอ้สองตัวนั้นก่อนนะ กำลังไปนะระวังข้างหลัง อือหือ ได้ไหม ได้นะครับ อดูอินได้ไหม มามา เอาดิ เอาเลยมา อือหือโอ้เพื่อนไม่ตีป้อมโอ้โหเขาไม่ตีนะ น่าเสียดายยิ่งนัก โอ้ยตายครับ ถอยครับ ดึงดึงไม่โดนนะ โอ้โหต้องช่วยไบร์ทอะครับ ผมเสียวเพื่อนผมถูกอ้อมหลังจังเลยเนี่ย ตาย ระวังซานิสอ้อมหลังครับ โอเค ไปไม่ได้ครับ ซาต้าไปอยู่ข้างล่างแล้ว โอเค เยี่ยม ตอนนี้ไม่ตายเกิด โอ้โห ไม่ดูกันเลยเพื่อนๆ มาเร็ว มาเร็ว
An enemy has been defeated.
อืม เพื่อนก็ไม่ตีก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ โอเค อ่ะ เอาเลยเนี่ย เออ แค่แค่นี้เพื่อน โอ้ย ไม่มีคลิปเหรอ ถอยถอย ถอยถอย ไม่มีคลิป เอ้ย ลงคุมลงคุม มาครับ อือหือ เพื่อนเร็ว โอ้โห เราสุดๆแล้วนะ เอาป้อมนะ เอาป้อมนะ อือหือ โอ้ย ป้อม ป้อม ป้อมได้ไหม เรียบร้อยครับ เล่น Grakk รอบนี้ก็พอได้อยู่นะ ดึงครับ คอยดึง buff ป่วงศัตรูนะครับ skill หนึ่งก็จะทุบพื้นนะครับ แล้วก็ศัตรูติดใบนะครับ แล้วก็ ulti ดูด flicker ได้ครับผม
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
จบที่สามครับ โอเคอยู่
ยังไม่เห็นครับ
ไง ทอนบอกไม่ค่อยเล่นนะ เหรียญเงิน support ก็ยังดีครับผม มาดูคะแนนกันนะ
ดูมันเห็นครับเขาผ่านครับ
คะแนน สิบจุดแปด นะครับ สิบจุดแปด ถือว่าเยอะนะครับผม โอเคนะ ได้อยู่ครับ Grakk ตานี้นะครับ รับ damage อย่างเยอะครับ แสนห้า kill ห้า ตายหก assist ยี่สิบสี่
เร็ว
ครับผม
อืมครับ
ถือว่าได้อยู่ครับ <laughs> โอเคครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกด Like กด Subscribe กันหน่อยนะครับ ถ้าอยากผมเล่นตัวอะไรนะครับ หรือเล่นเกมอะไรก็พิมพ์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ